สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ eyely Channel กันนะคะ ในวันนี้นะคะไอจะมาแนะนำกิจกรรมซานต้าบุปผาน้ำแข็งกันค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็เป็นอีกกิจกรรมนะคะที่บอกเลยว่ามันก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากอย่างที่คิดเนาะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมนะคะที่เราสะสมเหรียญไปแลกของใน Dragon Express ได้นะคะ ก็จะอยู่ตรงหน้าต่างนี้เลยนะ ของที่เราสามารถแลกได้เนี่ย ในส่วนของเหรียญเนี่ยก็จะหน้าตาเป็นเหรียญซานต้าบุปผาน้ำแข็งนะคะ เราสามารถสะสมเหรียญนี้นะคะ มาแลกชุดแฟชั่นต้อนรับคริสต์มาสกันได้นะคะ ก็ตามที่เห็นเลยเนาะหน้าตาของชุดก็จะเป็นแบบที่อายใส่เลยนี่ อันนี้คือแบบว่าอายเคยมีแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบว่ายังไม่มีนะคะ ก็สามารถมาเข้าร่วมกิจกรรมนี้มาแลกกันได้เนาะ ซึ่งตัวชุดเนี่ยก็จะมีทั้งแบบว่าเป็นสีเขียวเนาะเออสีเขียวเนี่ยอายก็ยังไม่มีนะอายมีแต่สีแดงนะคะ แล้วก็มีส่วนของหมวกด้วย หรือจะเป็นชุดหมาป่าเหมันก็มีนะคะ สามารถแลกกันได้นะ หมวกน้องแกะแก้มแดงด้วยนะคะ แต่ว่านอกจากชุดแฟชั่นที่เราสามารถสะสมเหรียญซานต้าบุปผาน้ำแข็งตรงนี้แล้วก็มาแลกได้เนี่ย มันก็จะมีวัตถุดิบอื่นๆ หรือว่าไอเทมอื่นๆด้วยนะคะ ซึ่งก็มีทั้งอัญมณีหยินหยางสีต่างๆนะคะ ก็จะเป็นขั้นหนึ่งเนาะ ก็สามารถสะสมเหรียญเนี่ยมาแลกได้นะคะ แต่ว่าจำกัดการแลกนะ อยู่ที่ตัวละครละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะอ่าใครที่แบบว่าไม่มีนะ ก็สามารถมาแลกได้นะ ทีนี้นะคะเหรียญนี้นะคะเราสามารถหาได้อย่างไรบ้างนะคะ ก็บอกเลยว่าในส่วนที่มันยากนะคะ ก็น่าจะเป็นในส่วนของการทำ quest พื้นที่อย่างนักค้าเนื้อบัลร็อกตรงนี้นะคะอ่าบอส map ที่อยู่ข้างหลังอายนะคะ อันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะทำนะคะบอสตัวนี้เนี่ยเราสามารถสแปมได้นะคะ คือจะไม่บังคับในส่วนของ quest รายวันนะ เพราะว่ามันเป็น quest พื้นที่นะคะ เมื่อเราเดินทางมาตรง map บุปผาน้ำแข็งนะคะอ่าอยู่ในโซนนี้เลยนะ และเรามาอยู่โซนข้างบนก็คือตรงด่านหิมะทิศเหนือนะคะ อยู่ทางเข้าชื่อว่าบ่อน้ำประกายหิมะนะ การที่เราจะมาได้เนี่ยเราจะต้อง warp มาตรงหมู่บ้านซอนบิงก่อนนะคะ แล้วก็วิ่งมานะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ โดย quest พื้นที่ตรงนี้นะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map นี้แล้วเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมาทันทีเลย แต่ว่าเราจะสามารถตีเจ้าบอสตัวนี้ได้เนี่ย เราจะต้องแบบว่าทำการอัญเชิญหรือว่าเสกบอสขึ้นมาก่อนนะคะ การเสกบอสเนี่ย ก็คือเราจะต้องไปตี mini boss ใน map นะคะสามจุดตรงนี้ก่อนนะคะอ่าตั้งแต่แท่นบูชายัญ แท่นจุติ แล้วก็รังของอสรพิษนะคะ วิธีการเรียก mini boss เนี่ยก็จะเป็นการตี monster พื้นที่ตรงนั้นนะคะ ตีไปสักพักหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวตัวบอสก็จะจุติเกิดขึ้นมาเองนะคะ แล้วก็ทำการจัดการบอสทั้งสามจุดให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาตรงกลางอ่าเมื่อเรามาตรงกลางปุ๊บนะคะ มันก็จะมี ตัว monster นะคะที่วิ่งวนรอบบ่อตรงกลางตรงนี้นะคะ เราก็ทำการตีเนาะ เมื่อตีเสร็จแล้วนะคะ ตัวบอสก็จะเกิดนั่นเองค่ะ นี่ตามที่เห็นเลยนะคะ ก็สามารถมาตีกันได้นะคะ แต่ทีนี้เนี่ยความยากของมันนะคะ ก็อือหือตามที่เห็นเลยนะ บอสนะคะ มีเลือดมากถึง สองแสนห้าหมื่น ล้านกันเลยทีเดียวนะคะ เออ อือหือ ก็อย่างที่เห็นเนาะ มันก็จะทำให้เรานะคะ ตีนานอย่างแน่นอนค่ะ แต่การที่ตัวเกมเนี่ยเขาปรับเลือดมาแบบนี้นะคะ ก็เพราะว่าตัวบอสของ map นี้เนี่ย มันจะเป็นบอสเลเวลเพียงแค่ ห้าสิบเอ็ด เท่านั้นเนาะ ถ้าเกิดเขาไม่ปรับเลือดเนี่ย ก็จะทำให้ตอนที่ทุกคนมาทำ quest ในตรงนี้นะคะ ก็อาจจะทำให้ตีบอสตรงนี้ไม่ทันนั่นเองค่ะ แต่ในส่วนนี้ไอก็กลับมองว่ามันเป็นเหมือนดาบสองคมนะ คือข้อดีมันก็ดีแหละที่ทุกคนก็จะได้แบบว่ามาช่วยตีกันทันนะ แต่อีกมุมนึงเนี่ยคือมันก็นานจนเกินไปนะคะ แถมการที่เรานะคะจะได้ของรางวัลจากการกำจัดบอสตัวนี้นะคะ ตัว quest พื้นที่ตรงนี้นะคะ เขาบังคับว่าเราจะต้องทำการตีบอส quest นักค้าเนื้อบัลล็อกเนี่ยให้ครบ สาม ตัวก่อนนะคะ จึงจะได้กล่องรางวัลพิเศษก็คือกล่องซานต้าบุปผาน้ำแข็งตรงนี้นะคะ ที่เรานะคะจะสามารถเปิดมาสะสมเหรียญของซานต้าบุปผาน้ำแข็งได้นั่นเองค่ะ แล้วก็มีไอเทมอื่นๆ add เข้ามาที่เราสามารถสุ่มเจอได้ด้วยนะคะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ก็อย่างที่ว่าแหละบอสตัวนี้นะคะ สามารถสแปมทำได้ทั้งวันค่ะ และในเมื่อมันตีนานขนาดนี้นะคะ เลือดบอสเยอะขนาดนี้นะคะ มีวิธีอื่นอีกไหมนะคะ ที่จะสามารถหาเหรียญกิจกรรมนี้ได้นะคะ ก็มีเหมือนกันค่ะ นั่นก็คือในส่วนของการทำ quest รายวันค่ะ แต่ว่าจะเป็นชื่อ quest เฉพาะในการทำกิจกรรมนี้เท่านั้นนะคะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด หก quest ด้วยกันค่ะ โดยรายชื่อ quest ทั้งหมดนะคะ ก็ตามรูปที่ไอแปะตรงนี้เลยค่ะ ซึ่งทั้ง หก quest นี้นะคะ ก็จะอยู่ใน map พื้นที่บุปผาน้ำแข็งทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะอยู่ในโซนเดียวกับที่เราจะมาทำ quest ในส่วนของบัลล็อกตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือลานหิมะทิศเหนือนั่นเองค่ะ อ่ะ ส่วนการที่เรานะคะจะรู้ได้อย่างไรว่า quest แต่ละจุดเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะ เราก็สามารถเอาเมาส์มาจิ้มในส่วนของจุดวาร์ปในแต่ละโซนตรงนี้ก็ได้นะคะ เป็นวิธีแบบดูง่ายๆเนาะ โดยให้สังเกตรูป quest นะคะ ที่มันมีตัวบวกสีเหลืองๆเนาะ ก็จะเป็น quest รายวันที่บวกของกิจกรรมที่เป็นของรางวัลเข้าไปนั่นเองค่ะ ในส่วนนี้ก็เอาเมาส์จิ้มๆดูได้เลยเนาะ อย่างตรงในโซนของเมืองสมาคมงัดโสมนะคะ ก็จะมี quest ล่านกเนาะ ที่จะเป็น quest ที่สองนะคะ กับ quest ปกป้องผู้ที่อ่อนแอนะคะ ก็จะอยู่ในโซนนี้เลย อ่ะ กดซูมเข้าไปก็ได้นะคะ ก็ลองเอาเมาส์จิ้มดูนะ อ่า ตามที่เห็นนะ มีปกป้องผู้ที่อ่อนแอนะคะ แล้วก็ล่านกนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสอง quest แรกนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแช่แข็งซะ แช่แข็งซะอยู่ตรงไหนบ้าง ก็ลองเอาเมาส์จิ้มดูได้นะคะ แช่แข็งซะนะคะ ที่เป็น quest ที่สามเนี่ย ก็จะอยู่ในโซนของแคมป์นักสำรวจนะคะ ตรงนี้นั่นเอง ต่อด้วยจุดไฟในการต่อสู้ที่เป็น quest ที่สี่นะคะ อยู่ตรงไหนเหมือนเดิมค่ะ เมาส์จิ้มค่ะ จุดไฟในการต่อสู้นะคะ ก็จะอยู่ตรงปลายทางนะคะ ที่จะเป็นที่พักสมาคมงัดโสมค่ะ ต่อมาเป็นฆ่าล้างสัตว์ร้ายนะคะ ฆ่าล้างสัตว์ร้ายเนี่ย อ่ะ เราเลื่อนขึ้นมาข้างบนหน่อย ฆ่าล้างสัตว์ร้ายนะคะ ก็จะอยู่ในโซนของป้อมอาณาเขตฝั่งเหนือนะคะ และสุดท้ายแฟชั่นชั้นสูงยอดนิยมเนี่ย ก็จะอยู่ตรงป้อมอาณาเขตฝั่งเหนือเช่นกันค่ะ และการทำ quest รายวันตรงนี้นะคะ ก็บอกเลยว่าเป็น quest ที่ทำได้ไม่ยากเลยค่ะ ทุกคนสามารถทำได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นเก่าเนาะ เพราะว่าตัว monster จาก quest เนี่ย หรือว่าการทำ quest ต่างๆเนี่ย คือเป็น quest แบบต้นๆเนาะ ระดับต่ำนั่นเองค่ะ level monster เองเนี่ย ตามที่เห็นเนาะ ก็แค่ สี่สิบ ต้นๆเองนะคะ ทำได้ไม่ยากเลย ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นผู้เล่นใหม่ก็ตามแต่นะ อายก็มองว่าสามารถทำได้นะ เพราะว่าเราจะได้เก็บเลเวลไปด้วยนะคะ ในส่วนนี้นะคะก็สามารถมาร่วมทำกันได้เนาะ ก็มีเพียงแค่หก quest เท่านั้นนะคะ พอทำเสร็จแล้วเนี่ยก็จะได้เหรียญเป็นของรางวัลนะคะ เพิ่มเข้ามานั่นเองค่ะ และรายละเอียดกิจกรรมต้อนรับคริสต์มาสปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซานต้าบุปผาน้ำแข็งนะคะ ก็มีประมาณนี้เนาะ เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่อายมองว่ามันก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะ ในส่วนของ quest รายวัน หก quest นะคะ เป็น quest ระดับต้นเอง ทุกคนก็สามารถเข้าร่วมทำได้ง่ายๆเลยนะคะ แต่ในส่วนของ quest กำจัดบอสพื้นที่ในส่วนนี้นะคะ อายมองว่าอันนี้แหละไม่ง่ายนะ <laughs> ก็คงจะต้องแบบร่วมแรงร่วมใจในการมากำจัดบอสกันเนาะ และระยะเวลากิจกรรมตัวนี้นะคะ ก็จะอยู่กับเราเนี่ยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมปี สองพันยี่สิบสอง หรือว่าปีหน้ากันเลยทีเดียวนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ว่าจะสะสมเหรียญทันแลกของต่างๆไหมนะคะ อันนี้เนี่ยอายก็มองว่าน่าจะทันอย่างแน่นอนแหละ ถ้าเกิดเราแบบว่าทำทุกวันนะคะ เพราะว่ามันก็อยู่กับเรานานอยู่นะ จนถึงปีหน้าเลยนะ เออ เกือบจะแบบสิ้นเดือนของเดือนมกราอ่ะ อันนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเก็บทันกันแน่นอนนะคะ แต่สำหรับใครนะคะที่สนใจจะทำ quest ตีบอสพื้นที่ในส่วนนี้นะคะ ก็อยากจะย้ำเตือนละกันเนาะ ว่า ถ้าเกิดเราเริ่มคิดจะทำ quest บัลล็อกกันแล้วนะคะ ตรงบ่อน้ำประกายหิมะเนี่ย ก็อยากจะแนะนำว่าให้ตีบอสให้เสร็จนะคะ ให้ครบสามตัวนะคะ อย่าเพิ่งเลิกกลางคันเด็ดขาดนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคะ ถ้าเกิดเราเลิกตีบอสกลางคันนะคะ อย่างเช่น เราตีไปแล้วหนึ่งตัว เราตีไปแล้วสองตัวนะคะ เหลือตัวสุดท้ายตัวที่สามเนี่ย แล้วเกิดแบบว่าจะต้องออก map พื้นที่นี้นะคะ ไม่ว่าจะไปลง dungeon หรือจะไปทำอย่างอื่นเนี่ย และเมื่อออกไปนะคะ แล้วอยากจะกลับมาทำใหม่เนี่ย คือจะ reset ต้องทำใหม่ตั้งแต่ตัวแรกกันเลยนะคะ อ่า ตามที่เห็นอย่างนี้เลยนะ ตามต้นคลิปเนี่ย ไอจะทำไว้ที่ สองทับสาม ใช่ปะ อันนี้เนี่ย ไอกดออกจากพื้นที่ไปนะคะ แล้วกลับมาใหม่นะคะ มันก็จะ reset ทันทีนะคะ เหลือ ศูนย์ทับสาม เนาะ เออ อันนี้ก็อยากจะย้ำเตือนละกันเนาะ สำหรับมือใหม่นะคะ ใครที่ไม่ทราบนะว่า ถ้าเกิดเราจะต้องทำ quest บอสพื้นที่ตัวนี้เนี่ย แล้วออกจากพื้นที่ไปนะคะ มันจะไม่นับแบบต่อเนื่องนะ มันจะ reset ไปเลยนะคะ ก็อย่างที่ว่านะ บอสตัวนี้ก็เป็นบอสพื้นที่นะคะ ที่ตัวกิจกรรมเนี่ยเขาอัพเลือดตัวบอสขึ้นมานะคะ ก็จะว่าไงดีอะ ไอรู้สึกว่าเลือดบอสมันก็เยอะเกินไปนะ ตั้ง สองแสนห้าหมื่น ล้านกันเลยทีเดียวนะ คือมันเยอะกว่าแบบ บอสดัน raid dungeon แบบ สิบสอง คนอีกนะ <laughs> อันนี้คือแบบว่าถ้าจะช่วยกันตีเนี่ยควรจะแบบว่าสัก ยี่สิบสี่ คนเป็นต้นไปเลยปะ เออ ก็ไอลองตีมาแล้วนะ แบบของหลายๆคนรู้สึกว่าก็ฟูๆอยู่นะ เออ แบบเป็นผู้เล่นเลเวล หกสิบ ฮงมุน สามสิบ up กันแน่นอนอยู่แล้วล่ะ มาลองตีกันนะคะ ก็ขั้นต่ำเลยนะ แบบประมาณสัก หกเจ็ด คนไม่ถึงสิบอะ อะ ประมาณ แปด คนละกัน ก็ใช้ระยะเวลาร่วมไปแบบ หนึ่ง ชั่วโมงได้นะคะ เพราะว่าไอกด buff อะไรอย่างงี้แล้วอะ พวก buff เหล้าโหดอะ มันใช้ระยะเวลา สามสิบ นาทีใช่ไหม คือมันหมดอะ เออ มันหมดได้อะ คิดดูแล้วกัน <laughs> แถมไอซ่อมอาวุธไปถึง สาม ครั้งกันเลยนะ จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ จนแตกอะ อืม ก็ตามที่เห็นนะคะ ถ้าเกิดอยากจะทำจริงๆ อันนี้มองว่าก็คงจะต้องแบบยกทั้ง clan มาช่วยกันทำอะ เออ ถ้าเกิดมาทำแบบตี้เล็กๆ สักตี้หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย หรือไม่ถึงสิบคน ทำได้ไหม ทำได้ แต่ก็จะเสียเวลาอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดเรามีเวลาเหลือเฟือนะคะ ไม่ซีเรียสตรงนี้ก็สามารถมาทำได้ละกัน เพราะว่าในส่วนของ quest พื้นที่ตีบอสสามตัวเนี่ย มันก็สามารถสแปมเหรียญได้เรื่อยๆนะคะ โดยกล่องหนึ่งเนี่ย ถ้าเกิดเราทำสำเร็จนะคะ กล่องที่เราได้จาก quest กำจัดบอสตัวนี้นะคะ ก็จะได้มากถึง สี่ เหรียญด้วยกันเนาะ อ่ะ ถ้าเกิดทำทุกวันนะคะ อย่างน้อยเก็บกล่องนี้หนึ่งกล่องนะคะ บวกกับทำ quest รายวันอีกหก quest เนี่ย เราก็จะสามารถสะสมได้ สิบ เหรียญต่อวันนั่นเองค่ะ แต่ในส่วนนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกละกัน ถ้าเกิดไม่ไหวนะคะ ไอก็มองว่าทำแค่ quest รายวัน หก quest ก็เพียงพอแล้วค่ะ ส่วนสำหรับวันนี้นะคะ อายก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ยังไงก็ฝากทุกคนกด subscribe และกดไลค์กำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามไอครบทุกช่องทางด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook หรือว่าช่องทาง YouTube นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด follow กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ และในครั้งหน้านะคะ อายจะมาอัพคลิปหรือว่า stream เกมอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ